อุบัติเหตุเนี่ยโดยมากจะเกิดจากการง่วงนอน นะซึ่งบางครั้งเนี่ยเราจะไปตีความว่าเขาเมาแล้วเขาขับแล้วเกิดอุบัติเหตุนะเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับการง่วงเนี่ยมีค่อนข้างเยอะที่เราเก็บข้อมูลนะคนขับรถบรรทุก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาง่วงระหว่างขับ และเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคยหลับในระหว่างขับรถคือปัญหาที่เกิดจากการง่วงและขับเนี่ยส่วนมากเราจะเห็นว่าเกิดจากคนขับรถบรรทุกนะซึ่งคนขับรถบรรทุกเนี่ยในบางครั้งแล้วเส้นทางที่เขาขับไปนะมันเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างยาวนะแล้วเขาขับต่อเนื่อง สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงจากกลางไปเหนือจากกลางไปใต้หรือวันนี้เหนือลงใต้แล้วเขาไม่ได้ขับวันเดียวด้วยเขาขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบางครั้งการล้าเนี่ยมันเป็นการล้าสะสมเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะหลับในเพราะถ้าเรารู้เราก็คงไม่ปล่อยให้เราหลับนะและนั่นคือภัยที่ผมมีความรู้สึกว่าเราทำอะไรกับมันได้ไหมเรื่องนี้
จากข้อมูลสถิติอุบัติเหตุบนท้องถนนในปีล่าสุดพบว่ามีจำนวนผู้เสียชีวิตมากถึง เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก ราย มีผู้ที่สูญเสียอวัยวะจนกลายเป็นผู้พิการจำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ราย และมีจำนวนยอดผู้บาดเจ็บสูงถึง เจ็ดแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยสิบสี่ ราย ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนี้เป็นการสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้ทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน
ในสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำ แลบที่ชื่อว่าการเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์ นะซึ่งสิ่งที่เราถนัดมากก็คือการรับทราบการทำงานของสมองในส่วนต่างๆเลยนะฮะสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราดึงคลื่นสมองออกมาแล้วเราสามารถแปลงผลแบบเรียลไทม์ได้ซึ่งเราก็กลับมาถามตัวเองแล้วว่าการที่เราสามารถรับรู้ตรงนี้ได้เนี่ยมันเกี่ยวกับความง่วงไหมซึ่งเราพบว่ามันเกี่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเราเอาช่วงตื่นมาต่อกับช่วงนอน และการที่เราสามารถคาดเดาได้ว่าคนนี้ตื่นอยู่และกำลังจะนอนเนี่ยอะไรมันคือสิ่งที่เปลี่ยนไปซึ่งเราพบว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันง่ายนิดเดียวเองมันคือความถี่ของคลื่นสมองที่มันเปลี่ยนไปแล้วถ้าเราเอาเซ็นเซอร์เนี่ยมาวางไว้บริเวณหนังศีรษะความถี่ที่สูงขึ้นเกิดจากอะไรเกิดจากการที่สมองแต่ละส่วนทำงานนะนั่นก็คือจุดของคนที่ตื่นแต่เมื่อไหร่คนเริ่มนอนนั่นคืออะไรนั่นคือเราปิดเซนส์บางอย่างเราปิดการทำงานของสมองบางส่วนลงไปพอเรารู้ที่มาที่ไปของปัญหานะแล้วก็บวกกับการที่เรามี นวัตกรรมตัวนี้นะในการที่เราสามารถที่จะเชื่อมต่อสมองกับคอมพิวเตอร์ได้แบบเรียลไทม์ ทำให้เราประดิษฐ์เครื่องขึ้นมานะชื่อว่าเครื่อง Alert Alert นี่คือเตือน Z นี่คือง่วง นะก็คือเรามองว่าเป็นเครื่องเตือนความง่วงด้วยการใช้คลื่นไฟฟ้าสมอง ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะก็จะเป็นลักษณะของอุปกรณ์ที่เราใช้คาดบริเวณหน้าผากนะแล้วก็เราวัดคลื่นสมองจากสัญญาณสมองส่วนหน้า ซึ่งเป็นสมองส่วนที่เรียกว่าใช้ในการโฟกัสหรือมี attention นะซึ่งจะดีมากในการที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสมองนะเมื่อเราเกิดอาการล้าแล้วนะหรือว่าเกิดอาการง่วงแล้ว ในตัวอุปกรณ์นะจะประกอบด้วยเซ็นเซอร์ ซึ่งเซ็นเซอร์เนี้ยจะดึงสัญญาณสมองออกมา พอดึงออกมาปุ๊บเนี่ยข้างๆจะมีกล่องกล่องหนึ่งเพื่อที่จะขยายสัญญาณสมองให้ใหญ่ขึ้น ตัวนี้พอถูกขยายสัญญาณสมองมาปุ๊บก็จะส่งไปในตัวที่เราเรียกว่าไมโครโปรเซสเซอร์ก็คือเหมือนคอมพิวเตอร์ตัวเล็กๆนี่แหละนะแต่สามารถประมวลผลได้ต่อไปที่ตัวนี้ทำก็คือถ้าง่วงก็ไปคุยกับตัวสั่นแล้วก็เตือนสั่นออกมาในอัตราความแรงที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคล แล้วก็มี pattern การเตือนเป็นช่วงช่วงอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ในบางครั้งครั้งแรกเนี่ยเราให้ไม่แน่ใจว่ามันสั่นจากอะไรนะแต่พอสามครั้งติดต่อกันมันคนละ pattern กับการสั่นของรถละนะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าโอเคเครื่องเตือนแล้วนะจากการที่เรามอนิเตอร์สัญญาณได้ เรารู้รูปแบบ และเราเตือนแล้วเขาตื่นขึ้นมาในเวลาที่เขากำลังจะง่วง นั่นคือเราเรียกว่าเป็น closed loop system นะเป็นระบบที่เราเรียกว่า brain computer interface คือการช่วยสมองทำงานในระดับหนึ่ง นะอันนี้ก็เหมือนกับว่าเรามีคนนั่งเป็นเพื่อนแล้ว เราเริ่มจะง่วงเมื่อไหร่นะไออุปกรณ์ตัวนี้จะคอยช่วยเตือนเรา ในช่วงของการทำงานเนี่ยในปีแรกเนี่ยหลักๆเลยจะเป็นการเก็บข้อมูลเพื่อให้ได้มาซึ่งสถิติ ที่เราสามารถจะไปใส่ไว้ในเครื่องตัว Alert ได้นะเราทำการทดสอบกับคนที่เป็นอาสาสมัครนะตรงนี้เราใช้กระบวนการทั้งปีเลยในการทำหลังจากนั้นอีกปีหนึ่งเราเรียกว่าทำต้นแบบนะหรือว่า prototype หลังจากเราได้ prototype ปุ๊บเนี่ยในปีต่อไปเราเอาตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับภาคอุตสาหกรรม พอเราทำตรงนี้แล้วทำจริงจังเนี่ยมันมีเรื่องมาตรฐาน มันมีเรื่อง standard ต่างๆ ซึ่งเราต้องผ่านมันให้ได้นะก็จะใช้เวลาตรงนี้ เพิ่มเติมอีกเกือบสามปีนะกว่าอุปกรณ์ตัวสุดท้ายเนี่ยมันจะออกมาด้วยหน้าตาที่สามารถที่จะใช้ในภาคอุตสาหกรรม แล้วก็ใช้งานจริงได้ ซึ่งปัจจุบันอุปกรณ์ตัวนี้สามารถนำมาใช้งานได้จริงแล้ว ก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออมันมีความหวัง แล้วเราก็กำลังที่จะนำอุปกรณ์ตัวนี้นะวางขายในท้องตลาดที่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยละ
และนี่คือผลสำเร็จของการนำเอาความรู้ทางด้านวิศวกรรม มาใช้ในการลดปัญหาการเกิดอุบัติเหตุจากการหลับใน ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมที่มีส่วนช่วยในการแก้ปัญหาของสังคม
Biomed Engineer เราเกิดขึ้นมาเพื่อผลักดันให้กลุ่มนักศึกษา กลุ่มนักวิจัย คิดค้นอุปกรณ์การแพทย์นะเรามองว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ เกิดโครงการที่เราเรียกว่าเป็นสตาร์ทอัพซึ่งผลักดันโดยมหาวิทยาลัยมหิดล โดยศูนย์ InnoTech และยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนคิดว่าการพัฒนานวัตกรรมเนี่ยไม่ได้ทำยากนะ Alertz ทำตั้งแต่ก้าวแรกจากเด็กปริญญาตรี นะจนตอนนี้เติบโตมาเป็น Developer มาเป็นคนที่เป็นโค้ชให้กับน้องๆแล้วนะฮะแล้วก็ร่วมกันกับภาคเอกชนนะเพื่อทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้น